เวลา สิบนาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุม โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูดนตรีไทย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับความร่วมมือจากชมรมดนตรีไทยของโรงเรียนทหารตำรวจ และสถานศึกษาในพื้นที่ใกล้เคียง พิธีไหว้ครูดนตรีไทยนับเป็นวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมอันดีงาม แสดงออกถึงความเคารพ ความกตัญญูกตเวทิตา แด่บูรพาจารย์ และครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ความสามารถในการศึกษาดนตรีไทย และก่อเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมพิธี ทั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดรายงานพระองค์ เข้ารับราชการณกองบัญชาการ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วันนั้นทรงดนตรีไทยร่วมกับวงดนตรีไทย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเป็นครั้งแรก นับเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ของนักเรียนนายร้อย และทรงเป็นที่ปรึกษาชมรมดนตรีไทย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ทั้งยังทรงดนตรีไทยร่วมกับนักเรียนนายร้อยมาอย่างต่อเนื่อง